โรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 โรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง ตั้งอยู่หมู่ที่ 8 บ้านป่าพร้าว ตำบลเขาสวนกวาง อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 791 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 43 คน ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการ ดร.สุวัฒน์ วงศ์หมั่น และท่านรองผู้อำนวยการปริยนุช บุษราคำ ผลการปฏิบัติงานของดร.สุวัฒน์ วงศ์หมั่น ตำแหน่ง ผู้อำนวยการวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง ผู้บริหารบริหารงานและพัฒนาการจัดการศึกษาเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ และสอดคล้องกับ 13 นโยบาย และจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานดังนี้ 1. ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ส่งเสริมให้ครูมีการจัดการเรียนการสอนที่ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่ห้องเรียนอย่างยั่งยืน และนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติในห้องเรียน 2. จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย ส่งเสริมให้ครูได้รับการอบรมเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตยในสังคมร่วมสมัยอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ครูสามารถจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีการพัฒนานวัตกรรม เพื่อจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตยในสังคมร่วมสมัย 3. ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้หลากหลาย ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีการปรับหลักสูตร และกระบวนการเรียนรู้ให้เป็นไปตามพัฒนาการและความสามารถตามช่วงวัย ส่งเสริมให้มีการต่อยอดแนวคิดการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning พัฒนาศักยภาพ และคุณลักษณะผู้เรียนตามความถนัด ความสนใจ ด้วยการเรียนรู้อย่างมีความสุข 4. ส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิถีการค้นหาความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น มีกิจกรรมที่ส่งเสริมการอ่านเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีห้องสมุดที่ทันสมัย และมีการพัฒนาความสามารถด้านการอ่านตามแนวทางการประเมินพิซซ่าอย่างต่อเนื่อง 5. ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง ได้ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะด้านการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม การมีจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ การสร้างภาวะผู้นำด้วยกระบวนการลูกเสือ เนตรนารี และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอื่น ๆ ส่งเสริมกิจกรรมสภานักเรียน ชุมนุม และการมีส่วนร่วม ให้เกิดวิถีประชาธิปไตยในโรงเรียน เป็นพลเมืองที่ดี และแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ 6. จัดการศึกษาแบบเรียนรวมสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ มีการพัฒนาศักยภาพเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ด้วยสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย การพัฒนาองค์ความรู้ เจตคติ และทักษะการจัดการเรียนรู้สำหรับครูผู้สอน มีการปรับปรุงพัฒนาห้องเรียน และแหล่งเรียนรู้ให้เอื้อต่อเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ 7. จัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ มีการส่งเสริม และพัฒนาศักยภาพผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษในแต่ละด้าน ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน ส่งเสริมความเป็นเลิศของผู้มีความสามารถพิเศษ สนับสนุนให้เข้าร่วมการแข่งขันต่างๆ ตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน 8. เสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน ทางกายภาพของสถานศึกษา เพื่อให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย อบอุ่น มีความสุข และเอื้อต่อการเรียนรู้ สร้างเครือข่ายและกลไกในการดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เรียน รวมทั้งมีระบบติดตาม ดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง เพื่อดูแลความปลอดภัยของนักเรียนในทุกด้าน 9. เพิ่มโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุน ป้องกัน เฝ้าระวัง และดูแลช่วยเหลือเด็กกลุ่มเสี่ยง สนับสนุนให้เด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ เด็กพิการ และเด็กด้อยโอกาส ได้รับโอกาสเข้าถึงการศึกษา และฝึกอาชีพที่หลากหลาย เหมาะสมตามศักยภาพ 10. พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษามีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้เป็นผู้นำเชิงกลยุทธ์ นำนโยบายสู่การปฏิบัติ และมีทักษะในการบริหารสถานการณ์ พัฒนาสมรรถนะครู ด้านภาษาอังกฤษ ภาษาจีน เทคโนโลยีดิจิทัล จิตวิญญาณความเป็นครู และทักษะอื่น ๆ ที่จำเป็น 11. ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง ลดภาระการประเมินของสถานศึกษา และปรับลดภาระงานที่ไม่จำเป็น หรือซ้ำซ้อน จัดหาอุปกรณ์การสอนและสวัสดิการของครู และบุคลากรทางการศึกษาให้เพียงพอและเหมาะสม 12. ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง ผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง ส่งเสริมให้มีการจัดการเรียนการสอน ให้เกิดการลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง จัดการเรียนรู้ที่ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โรงเรียนได้รับงบประมาณอาหารกลางวัน ให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ขับเคลื่อนโครงการสุขาดีมีความสุขอย่างต่อเนื่อง เพื่อสุขอนามัยที่ดีของผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาระบบบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ ถูกต้อง รวดเร็ว ประโยชน์ ประหยัด โปร่งใส และตรวจสอบได้ ผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง มีการพัฒนาการบริหารจัดการหน่วยงาน ในทุกระดับให้มีความทันสมัย และมีประสิทธิภาพ จัดหาโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีดิจิทัลที่มีความปลอดภัย มีความโปร่งใสในการดำเนินงานและตรวจสอบได้ ประเด็นท้าทายของผู้บริหาร เรื่อง การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้ห้องเรียนคุณภาพ จัดการศึกษา เพื่อพัฒนาความเป็นเลิศสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษ โรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง รางวัลและผลงานที่เกิดจากการบริหารงานของท่านผู้อำนวยการ ดร.สุวัฒน์ วงศ์หมั่น โรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับที่ 2 โรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน ประจำปี 2567 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง ผ่านเกณฑ์การประเมิน สถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข สถานศึกษาดีเด่นระดับเงิน นายบรรพตสาวิสิทธิ์ ครูโรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง ได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรม ประเภทครูระดับดีเยี่ยม นางสาวกัญญาแสนยามูล ครูโรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง ได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรม ประเภทครูระดับดี นักเรียนโรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับจังหวัด การแข่งขันตอบปัญหาสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนครั้งที่ 28 ระดับประถมศึกษาตอนปลาย และเข้าร่วมการแข่งขันในระดับภาค 310E เด็กหญิงจิราวัลย์จันศรี นักเรียนโรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง ได้รับรางวัลเหรียญทอง รายการตอบคำถาม ระดับประถมศึกษา การแข่งขันภาษาจีน ระดับศูนย์การส่งเสริมการเรียนการสอนภาษาจีน ณ โรงเรียนกัลยาณวัฒน์ ประจำปีการศึกษา 2567